ยังไม่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
อยู่
ตอนนี้
อยู่พวกผมครับสี่หนุ่มครับ วันนี้ อี พี ห้า มาไลฟ์เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ครับผม
แล้วรอคนดูเข้ามาก่อน
ก็ พูดประเด็นเรื่องอะไรดี
เออ
เออดนตรี อี พี ที่แล้ว เราร้องเพลงอะไรกันบ้างครับ
เพลงอะไรสองรัก
สองรักนะ
สองรักกับ เอ่อ
มีคนดูก็เยอะอยู่ดีเมื่อวานร้อยยี่สิบ
สองรักกับ ถูกที่ผิดเวลาใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ใช่ อากาศช่วงนี้ค่อนข้างร้อนนะ
ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากครับ
ร้อนจริง
แต่ว่าพวกเราก็ยังใส่เสื้อกันหนาวเหมือนเดิมนะครับ
ไม่รู้ทำไม
ใส่ไว้กันแดดครับ
ใส่เพื่อความหล่อที่
ใช่
เข้ามาคุยกันได้นะครับ
ตอนนี้รอคนดูก่อนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรถามมาได้เลยนะครับ
ถามได้ครับ ถามได้ อยู่บ้านทำอะไรกันครับ ร้อนๆแบบนี้
แล้วเราแบบนี้เหรอ
นอนแช่น้ำครับ
นอนแช่น้ำ น้ำอะไรครับผม
อ่างกุชชี่
อ่างกุชชี่ ว้าว
เป็นอ่างยางอยู่บ้าน
อยากเปิดแอร์
อ๋ออาจจะตามข้างทาง
อยากเปิดแอร์แต่ก็กินไฟ
โทษทีครับพอดีผมเปิดทั้งวัน
อืม
ไม่เห็นได้ขิงเลย
ถามมาได้ครับ ถามมาได้ ห้าคนดูนะครับ แล้วคุณก้องนะครับ ทำอะไรครับ ตอนหน้านี้ ตอนร้อนๆแบบนี้ครับ
นอน
นอน
นอนได้ไงไม่ร้อน
นอนได้ไงครับ
อืม
นอนได้ไงครับ ร้อนแบบนี้
เปิดพัดลม
โอ้โห เปิดพัดลมก็ร้อนอยู่ดีนะ
แล้วก็ไปเที่ยวห้าง
อืม ไปเที่ยวห้าง
ไปกับใครครับ
ไปคนเดียวครับ
อ๋อครับ
อืม คนเดียวครับ
เอาว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า
ถามก็ได้นะครับ คนดูหกคน
ช่วงนี้เรียนเป็นไงบ้างครับผม แต่ละคน
ก็ถือว่าค่อนข้าง
ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดีเลย แต่เรียนก็สนุกอยู่นะ ไม่มีใครถามเลยอ่ะ ถามมาหน่อยดี
เอ่อ
งั้นงานอดิเรกทำอะไรกันบ้างครับ แบบเวลาว่าง
ก็บางครั้งก็ทำงานบ้านครับถ้าแต่ว่านานๆทีนะที่ท
อืม
ทำเลยครับ
ทำด้วยเหรอครับ
ำทำครับทำถ้าไม่ทำแม่ด่าครับ
ใช่เหรอครับปกติเห็นแต่เล่นเกมนะครับปกติ
ใช่ครับ ไม่พูด
เอาแม่มาอ้างหรือเปล่า
ไม่ได้อ้าง เออแล้วคุณคิวอะ
ครับผมก็เล่นเกมครับผม
แหน
ยอมรับตรงๆคุณเต้ยและคุณก้องล่ะครับ
แทงสนุกครับ
โอ้โห
ว้าว แทงห้องแอร์พอดีมันร้อน
ก็ นอนดูหนังฟังเพลง
โอ้โห
ร้อนจัด
พูดคุยกันได้นะครับ ทำไมเงียบจังเลย
เงียบเหงา
ถามมาได้นะครับถามมาได้
สงสัยเขาคงไม่อยากรู้อ่าประวัติของพวกเราแล้วนะครับ
งั้นเราก็ถามกันเองดีกว่าไหม
ได้ครับ
เออ แบบ ช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าร้อนใช่ไหมครับแล้วแบบ
ใช่ครับ
งานปกติทำงานการบ้านเนี่ยทำอยู่บ้านหรือว่าเอาไปทำข้างนอกครับแบบร้อน
ทำอยู่ในห้องครับเพราะว่า
ๆอืมเปิดแอร์ทำ
ใช่ห้องห้องผมเย็นมาก
โอ้เย็นมาก
แต่ว่าตอนนี้
ไม่ค่อยได้ทำนะครับช่วงนี้
ไม่ ตอนนี้คือร้อนไม่ไหวแล้วครับทุกคน
ร้อนมาก
ถ้าทุกคนได้เห็นใกล้ๆก็คือแบบเหงื่อท่วมหมดแล้วอ่ะต่อครับ
คุณเต้ยเหรอครับ
เทอมหน้าฝึกงาน
เออเทอมหน้าฝึกงาน
คิดว่า
ไปฝึกฝึกที่ไหนกันบ้างเนี่ยครับ
ฝึกวิไล
อ๋อฝึกวิทยาลัยไหมครับ เดินทางมาวิทยาลัยยังไงกัน
เออ
อ๋อพวกผมผมมอไซค์ครับผม
นะครับรถส่วนตัว
มอไซค์ครับ
รถส่วนตัวครับรถส่วนตัว
คิดยังไงกับห้องตัวเอง
อย่างแรกเลยครับรก
ห้องนี้หมาย
อ้อย
ห้องตัวเอง
ถึง
อ๋อ
ห้องอะไร
อ๋อนึกว่าห้องนอนนึกว่าห้องนอนนึกว่าอ๋อขอโทษครับขอโทษครับ อ๋อห้องตัวเอง
ห้องตัวเองเหรอ
ก็ดีครับก็ดีเพื่อนน่ารักมากครับเพื่อนเพื่อนน่ารักมาก มีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับผม
เป็นกันเองกัน
เป็นกันเองครับเป็นกันเอง
เพื่อนน่ารักมากแต่ด่าเพื่อนทุกวันเลย
อืม แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงไหนละ
เมื่อกี้พูดถึง
เรื่องฝึกงานยังไม่
อ๋อฝึกงาน
ไม่ใช่
จบเลยครับ
ฝึกงาน
ฝึกงานภาษา หรือเปล่า
ฝึกงานที่ไหนกันเอ้ยฝึกวิไลใช่ไหมครับ
ใช่
เกี่ยวกับฝึกงานเกี่ยวกับอะไรครับผม ห้อง
อยู่ห้องพักครับ
อ๋อห้องพัฒนา
กับนนท์
อืม ผมก็
คุณฝึกห้องไหนครับ
ฝึกห้องทะเบียนครับผมห้องทะเบียน ทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ผมว่าตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นครับผม
ไม่รู้จะจบไหมครับตื่นเต้นอย่างเงี้ย
ช่วงนี้นอนกันกี่โมงครับ
ครับ
ช่วงนี้นอนกี่โมงครับ
ก็แล้วแต่วันครับผมถ้าวันไหนที่เหนื่อยๆก็ สี่ห้าทุ่มก็นอนแล้วครับ
อ๋อ
แล้วคุณแล้วคุณนนท์นะครับ
ช่วงนี้
โอ้โหตีสองตีสามทุกวันนะครับ
อืม
ทำอะไรให้ดึกๆไหมครับ
กินข้าวเด็กครับพอดีกลับบ้าน
แล้วคุณเต้คุณกองนะครับ
ก็ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ
อืมช่วงเตียง
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
ถามกันมาได้นะครับ คิว แอนด์ เอ ครับ
ถามมันไม่ได้นะครับ คิว แอนด์ เอ แบบ ไม่ถามก็ไม่ไม่รู้จะอะไรแล้วแหละ แล้วปกติตื่นกันกี่โมงครับ
โอ้ผมตื่นประมาณเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมง
ใช่
ใช่เลย
ตื่นมาเข้าห้องน้ำเหรอครับ
อ่ะ
ตื่นมาเข้าห้องน้ำแน่นอน
ไม่ตื่นมาแล้วก็นอนต่อ
อ๋อ
เพิ่งเจ็ดโมงเองหลับไปสักพักอ่ะแปดโมงแล้ว
เดินทางข้ามเวลา
วางแผนไม่ ฮะ
วางแผนไม่
ไปหรือยังแล้วจะต่อปวสหรือไม่
อ๋อ
จะต่อปวสหรือเปล่า
เอาทีละคนเอาทีละคนอ่ะนนนนก่อนนนก่อน
ให้นนท์ก่อน
ต่อครับต่อปวส
ต่อปวส
สำหรับผมนะครับก็น่าจะ ดูก่อนนะครับน่าจะพักแล้วก็ไปทำงานก่อนครับค่อยกลับมาเรียนครับ
อืม
แล้วคิวล่ะครับ
ผมก็น่าจะมีสองทางเลือกครับน่าจะ ต่อปวสทางหนึ่งแล้วก็ อาจจะพักไปปีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาต่อใหม่ครับผมแล้วกล้องครับ
ผมก็น่าจะต่อปวส
อืม
อืม
แล้วคิดว่าจะต่อแผนกอะไร
ก็เออต่อไปไหน
มีตอบไหนครับเรียนคอมเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมว่าผมจะดูอีกทีก่อนนะ
อืมดู
ว่าจะเรียนอะไร
แล้วคิวล่ะ
ผมคิดว่าผมอยากเปิดร้านอาหารน่าจะไปเอ่อทางอาหารนะครับอาหารโภชนา
อืมเชฟ
ไปเป็นเชฟ
เรามาอุดหนุนเลยครับ
เออนี่เรานะครับ มองอนาคตของตัวเองเป็นไงบ้างครับโอ้โห
เห็น
ลองลองหลับตาดู
เห็นเสื้อนี้ไหม ไม่หรอกก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
อนาคตเหรอครับผมก็ ตอนนี้ก็น่าจะยังมองกันไม่ออกครับเพราะว่าก็มีหลายทางเลือก หลายทางเยอะแยะให้เลือกกัน หรือว่ามีคนคิดไว้ไหมครับว่าจะเป็นอะไรกันในอนาคต
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
เคยคิดครับแต่ว่า
อย่าง
ดูแล้วน่าจะ ไม่น่ารุ่งเลย
ไม่น่ารุ่ง
อนาคตเรียนจบจะเป็นอะไร
อ้าว พูดไปเลย อ่ะมีมีไหมพี่เต้มีไหมพี่เต้
อะไร
เรียนจบเหรอ ยัง มีหลายทางครับยังไม่ได้คิดเหมือนกัน
พี่ก็ไปเป็นนี่ดิช่างตีไก่
เออ
หลายสมัย
ก็อนาคตผมก็น่าจะแบบ อยากทำงานแล้วก็เก็บตังค์เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับแล้วแบบ อาจจะแบบ ทำคาเฟ่ไม่ก็ร้านอาหารอะไรแบบนี้ครับ
อาหารเกี่ยวกับอะไรครับ
อาหาร ตามสั่งนะครับประมาณนี้ครับแต่ว่าส่วนมากน่าจะไปทางคาเฟ่มากกว่า
อ๋อเป็น อ๋อ
แล้วก็มีอาหารด้วย กล้องนะครับมีไหมอนาคต
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อธุรกิจอะไรครับ
อืม
ไม่ ยังไม่รู้เลยครับ มีใครจะถามอีกไหมครับผม
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
แชร์
ใช่
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย ทัวร์นาเมนต์เขาเรียกอะไร ลองน้ำเก่าเลย
ตอนนี้พวกเราอายุเท่าไหร่กัน เผื่อบางคนยังไม่รู้ไงเห็นหน้าแก่เกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบเก้าแล้วนะครับ
สิบเก้าเลยเหรอ
เอ้าสิบเก้าแล้วเหรอ
สิบเก้าไง
สิบเก้า
สิบเก้า
อ๋อวัน
ก็ปีห้าผ่านแล้วไงวันเกิด
ปีนี้ อ๋อ
ตัวตัวผมสิบหกนะครับ
ฮะ
ใช่สิบหก
สิบหกกันนะดิพี่แต่ว่าสิบเจ็ดปีนี้
เรื่องสิบแปด
ใช่สิบเจ็ดปีนี้
ช่างมัน
ใช่เหรอ เออไม่ไงก็ พูดตามอายุไม่ได้ว่านี้
อ๋อพูดตามนี้อ๋อทำไมถึงมาเรียนที่นี่
อ่า
คือ เอาเอาคุณนนท์ก่อนครับ
อืม
นี่ก็
เดินมาอย่างนี้
ไล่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 กันมาไล่กันมา
อ่า ส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่ค่อยชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สายสามัญ
ไม่ใช่สายพวกวิทย์คณิตครับก็เลยเลือกที่มาต่ออาชีพนั่นแหละ
ก็สามัญ
ก็เลยเลือกที่มาต่ออาชีพครับแล้วมันมีเอ่อ เวลาว่างค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ก็สามารถทำอย่างอื่นได้แต่ว่าผมไม่ค่อยทำอะไรที่มีประโยชน์หรอกครับนอกจากเล่นเกม <laughs> และพี่เตยครับ
พี่แต่ครับผม
ส่วนพี่นะครับก็ คิดว่า ตอนแรกก็เรียนอยู่เทคนิคนะครับก็พอดีติดเพื่อนผู้ชายด้วยคิดว่ามาเรียนนี่ก็ น้องอาจจะพาเรียนนะครับ
อ
ก็เลยืลองมาเรียนใหม่ครับ
ม
แล้วคิวครับ
ก็ ตอนแรกผมไม่มีความคิดที่จะมาเรียนที่นี่เลยครับแล้วแบบ ก็แม่ให้มาให้อยากให้มาผมก็ตามใจแม่ครับ ก็ซึ่งมาเรียนที่นี่ก็มีอะไรดีเยอะแยะครับรู้สึกว่าเออก็เข้ามาก็มี ก็สนุกดีครับผม
แฟนชื่ออะไรลืมครับ มือกล้องนะครับ
คุณก้อง <laughs> คุณก้องเหรอครับ
ก็ มากับนนท์ครับพอดีเรียนมัธยมด้วยกัน
อ๋อมากับนนท์ อืมช่วงมัธยมเป็นไงบ้างครับ
ช่วงมัธยมพวกผม
คิดว่ากิเลสไหม
ไม่กี่เรเลยครับเพราะว่า
เด็กเรียนมากเลยครับ
ไม่เกเรเด็กเรียนโอ้ย
เพราะว่า ช่วงพักเที่ยงพวกผมก็รีบไปซื้อข้าวแล้วขึ้นมาเล่นเกมครับรอเรียนอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยครับ บางบางครั้งก็ไปออกกำลังกายบ้างแล้วว่าตัวเหม็นแล้วเพื่อนก็ด่า
อ่าแล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีพวกหัวโจกในห้องเหมือนกันแหละ ที่แบบไปเตะบอลแล้วก็ตัวเหม็นเขาก็ไม่ว่าอะไร
เอา <laughs> เรามีอย่างนี้นะ
นักกีฬานักกีฬาอ่าแล้วคิวคิดว่ามัธยมนี้เป็นไงบ้างตอนเรียนมัธยมคิดว่าเกเรไหม
เอาเป็นช่วงดีกว่า
สำหรับผมว่าผม
ช่วงเข้าใหม่ๆอ่ะ
ช่วงช่วงเข้าใหม่ๆติ๋ม
ติ
เป็นคนติ๋มมากเงียบเงียบไม่คุยกับใครเลย ช่วงมสองนี่เริ่มออกลายมสามนี่มาเต็ม ก็เกครับเกเรบ้างเกเรครับผมเกเรเกเรอยู่พอตัวครับ
อืม
ครับ
มีแฟนกับไม่มีแฟนความรู้สึกต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่อนข้างมากเลยครับ
อ่ะให้คนมีแฟนกับคนไม่มีแฟนพูดดีกว่า
อ่านนท์
ทำไมไม่ก็
เป็นยังไง
อ่ะใครก็ได้ใครก็ได้มีหมดเนี่ยยกเว้นผมครับ
อ่า
ความรู้สึกคนมีแฟนก่อน
ความรู้สึก
ก็
คิดว่าเป็นไง
ก็คนมีแฟนผมว่าก็ มันก็ไม่เหงานะครับในบางช่วงแต่ว่าบางช่วงมันก็ ยังไงวะ
อธิบายไม่ถูกอะ
ใช่มันก็รู้สึกดีครับแบบมันมีคนคอยไปซื้อข้าวคอยไปนู่นไปนี่ไปเลือกของด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
รู้สึกดี ครับผม
แล้วส่วนคนไม่มีแฟนนะครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ยังสนุกเฮฮาใช้ใช้ชีวิตดีกว่าครับผมเพราะว่ามีแฟนมันรู้สึกเหมือน ใช้ชีวิตไม่ได้ <laughs> ไม่เต็มที่มาก ไปกับเพื่อนดีกว่าครับแล้วอันนี้สำหรับความคิดของผมนะครับ
แล้วคิดอยากจะมีแฟนไหมครับ
ตอนนี้เหรอครับผมยังไม่อยากจะมีครับผมว่าใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อน
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
ครับผม ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เหมือนได้มาระบาย
ย้ำมากเลย
นี่คนถามมีปมอะไรกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่า <laughs> ทำไมทำไมถึงถามเรื่องนี้เหรอครับ
มีใครจะถามอีกไหมครับ
เอาถามเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเอ่อ อาหารโปรดของพวกเราอะชอบกินอะไรกัน เอาจากคุณก้องบ้าง
อ่ากล้องบังกล้องบัง
อืม
อาหารแบบโปรดเลยที่แบบเห็นแล้วแบบโอ้โห
ก็
กูต้องต้องซื้ออะต้องซื้อให้ได้อะ
อืมอาหาร
ใช่อาหารแบบไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นนะครับ
น่ากิน
ที่ราคาเกินพันนะ
น่ากินไก่ทอด
ไก่ทอดอืม
อืม เดี๋ยวทอดหาดใหญ่ปะเนี่ย
ใช่ครับหน้าเซเว่น
ร้านประจำใช่ไหม
ร้านประจำร้านประจำ
ร้านประจำร้านประจำ
อ่าแล้วคิวล่ะ
ถ้าชอบเหรอครับ ก็ถ้าอาหารไทยก็คงเป็นข้าวผัด เพราะว่าทำกินเองได้ง่ายๆ
อืม
อืม
อยู่บ้าน
แต่ว่าไข่ดาวก็ง่ายกว่านะครับ
ก็อยากกินข้าว
อ๋อขอโทษครับ
แล้วพี่เต๋ล่ะครับ
อ่าส่วนพี่ก็เป็นผัดกะเพราครับ
อืมผัดกะเพรา นนท์นะครับนนท์
<laughs> ต้องเป็นไก่ย่างครับตามตลาดแบบ อันที่มันสิบบาทอะ
ไก่ย่างส้มตำ
ไม้
อืม
เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไก่ย่างส้มตำ
มาแล้วเริ่มเลยแบบระเบิดระเบิด
เออแล้วแล้ว Everything is ไก่ย่าง
ใช่แต่ว่าถ้าเอาจริงๆผมกินได้หมดเลยครับ
กินได้หมดอืม
ใช่กินได้หมดเลยครับ
คิดคิดยังไงกับหน้าร้อนนี้ครับผม
คิดว่าอยากอยู่บ้านเปิดแอร์นอนครับ <laughs> เพราะว่าร้อนมากครับแบบ มาแค่ขับออกมาหน้าบ้านนิดเดียวก็รู้สึกเหมือนโดนเผาแล้วครับ
อ่า สำหรับฤดูนี้คิดว่าชอบฤดูไหนกันบ้างครับ
เออ ชอบฤดูไหนกันบ้าง
กล้องชอบฤดูไหน
หนาว
หนาว
หนาวกับหนาว
ทำไมครับเพราะอะไร
<laughs>
ทำไมถึงชอบฤดูหนาว
อืม มันไม่ร้อน
อ๋อแล้วคิวเหรอครับ
โอเค โอเค
เออดูฟันง่าย
หนาวเหมือนกันครับหนาวเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบตอนกลางคืนสักเท่าไหร่ว่าเลิกดึกกลับบ้านดึกมันหนาว แต่ว่ารู้สึกว่าประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลยไม่ต้องเปิดแอร์
อืม
ๆอ่าสวนนนท์นะ
ก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าถ้าหนาวผมก็เปิดแอร์นอนเหมือนเดิมครับ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนคูล
ครู ครูไม่ใช่เท่นะหนาว
ๆอ๋อหนาว
แล้วพี่เต้ยล่ะครับผม
ส่วนพี่นะครับชอบหน้าฝนนะครับ
หน้าฝนทำไมครับ
เวลานอนหลับมันจะได้หลับสบายครับ
ไม่ออกมาเล่นฝน
อืม
อืมไม่ครับเดี๋ยวเป็นหวัดครับ
เออ ผมผมว่าผมมีแผนกินของหรูที่เซ็นทรัล
กินอะไรครับของหรู
plan แบบ ผมว่าผมจะแบบตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะเก็บตังค์ไปกินของหรูสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้
อืม
ไปกับใคร
ซิสเลอร์ ไปคนไปกับเพื่อนก็ได้คนเดียวก็ดี คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
แล้วสิ่งที่จะไปกินนี่คืออะไรที่คิดไว้
ก็คิดไว้ก็น่าจะเซ็นทรัลก็จะมีหลายอย่างเหมือนกัน
โอ้
ก็น่าจะเป็นพวก เอ่อบาร์บีคิว ซิสเลอร์อะไรแบบเนี้ย
ราคาจะประมาณเท่าไหร่
โอ้โห ก็แพงพอตัว
ก็สามร้อยสี่ร้อยอัพนะ
ก็โอ้แต่ถ้าบาร์บีคิวก็แพงจัดนะ
แต่ถ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูปิ้งแค่สี่สิบบาทก็อิ่มแล้ว
มันมันเป็นแผนที่เขาวางไว้ไง
เป็น plan มันเป็น
ว่าครั้งหนึ่ง
อ๋อเป็น
plan
เราต้องได้กินอย่างนี้
ความ
อ่าเป็น content plan กินของหรู
อ๋อ อืม
ถ้าคนดูอยากไปด้วยไปได้ไหม
อืม ไปได้ครับไปได้
เออ
แต่ว่าติดต่อได้ที่ตื้อตื้อตื้อ
แล้วมีแบบอะไรที่อยากทำไหมครับผม
หมายถึงยังไงอนา
เหมือน
แบบแบบผมนี่แหละครับ มี plan มี plan นะครับ
ตอนนี้ งานเหรอ อยากหางานทำครับ
อืมงานทำแบบพาร์ทไทม์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าก็ขี้เกียจไปทำครับ
เรา
อืม
แบบอยากได้ตังค์แต่ว่าไม่อยากออกไปทำ
เอ้า
มันก็มีหลายทางเลือก
แล้วพี่เต้ล่ะครับ
พี่ก็อยากหางานทำเหมือนกันครับช่วงนี้
อืมงานทำพาร์ทไทม์เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่างานประจำ
ใช่ใช่ พาร์ทไทม์
อ๋อกล้องนะครับกล้อง
ทำช่วงเย็น
ก็อยากหางานทำเหมือนกัน
อ๋อทำไมมีอันนี้อยู่คนเดียวมีมีผมอยู่คนเดียว
มันช่วงหน้าร้อนไม่ค่อยทำอะไร
ที่ อืมเออก็จริงนะครับ
แต่ถ้าช่วงหน้าร้อนไปทำหนังก็ไม่ได้
มันร้อน
มันร้อน
แล้วคิดว่าหน้าร้อนนี่มีแผนไปเที่ยวอะไรบ้างไหมครับ
โอ้ มีไปเนี่ยล่องแพ
โอ
ไปแต่ว่าไปกับครอบครัว
้ อืม ผมก็ก็ผมก็มีแผนเหมือนกันนะครับแต่ว่าภายในปีนี้ จะไปเอ่ม เขาใหญ่ครับบิ๊กเม n เทนกับเพื่อนครับผม
อืมอันนั้นก็น่าสน
<laughs>
อ่าแล้วกล่องอ่ะ คิดว่ามีแผนไปเที่ยวไปเที่ยวเขาไหม
คิดว่าอยากไปเที่ยวทะเลเก็บเงินใช่ครับ
เที่ยวทะเล เที่ยวทะเลนี่ทะเลไหนครับ ภูเก็ตไหมครับหรือว่า
น่าจะนะ
อืมไปกับใครครับครอบครัวหรือว่าแฟน
ครอบครัว
นี่
อ๋อครอบครัว พี่เต้แล้วครับพี่เต้แล้ว
ที่น่าจะไปเที่ยวน้ำตกไปเล่นน้ำครับช่วงนี้หน้าร้อน
อืม
หาที่ผ่อนคลายให้ตัวเอง
ไม่สนใจไปเขาใหญ่ครับผมตอนคืนหนาวมากเลยนะครับ
ไม่ไหวครับ อยู่บ้านดีกว่าครับ
อืม
ไปก็ไปกับครอบครัวเลยครับ
อืม
จะว่าไปถ้าไปกันแบบเนี้ยคุณมีงบเท่าไหร่กันแบบ ใช้งบกันเท่าไหร่คิดว่าประมาณนี้ที่จะไปกัน
ของผมอ่ะ
ใช่
คิดว่าฟรี
ฟรีอ๋อไปครอบครัวอืม
<laughs> เพราะว่าไปกับครอบครัว
ของผมที่เคยไปมานะครับเออผมใช้ ผมเตรียมไปประมาณสองพันห้าเหลือกลับบ้านประมาณห้าร้อยครับผมเพราะว่าก็ กลับบ้าน
ใช้จ่ายส่วนส่วนตัว
ใช้รถไฟกลับ เพราะว่า
เอา ตอนไป
ตอนไปตอนไปขึ้นรถทัวร์
อ๋อ
ใช่ไปลงขอนแก่น แล้วก็นอนขอนแก่นคืนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็แบบเที่ยวขอนแก่นประมาณหนึ่งหนึ่งวัน แล้วก็ไปต่อที่เอ่อ เอ่อโคราชเขาใหญ่ประมาณนี้กลับกลับรถไฟ
อืม ตอนนั่งไหม
รถ โอ้
น่าสนุกดีเหมือนกันเห็นวิวบรรยากาศเยอะ
น่าสนุกใช่แค่ความคิดนะครับ
<laughs> แต่ลำบากใช่ไหม
ตอนตอนนั่งจริงๆนี่ลำบากมาก ผมเป็นคนนอนหลับยากมากแล้วแบบรถไฟนอนหลับคนอื่นนอนหลับได้ยังไงไม่รู้ผมนอนไม่หลับทั้งวันเอ้ยทั้งทั้ง ทั้งตลอดทางที่กลับอะครับ กลับบ้านไปก็สลบยาว แล้วกล้องอะครับ
หึ
คิดว่าต้องใช้งบเท่าไหร่
ใช้งบเท่าไหร่ในการไปทะเล
ไปทะเลเนี่ยเผื่อมีคน
สามพันสี่พัน
สามพันสี่พัน
เผื่อมีคนอยากไปด้วย
นี่จะ เออเผื่อมีคนอยากไปด้วย
มาเลยครับ
มาเลยครับอืม
สามารถติดต่อได้ที่
โอเค มีเรื่องอะไรอยากจะถามกันอีกไหมครับ
น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มีแล้วนะครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องแบบ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ